สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรามานำเสนอผลงานและรางวัลต่างๆของพวกเรา
ในแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Sway
Sway ก็คือ Microsoft Office สำหรับสร้างโครงงานอย่างง่ายดาย
สามารถใส่ข้อมูลลงใน Sway ได้ตลอดเวลา
และยังสามารถแชร์ไปได้ทั่วโลกขอแค่มีอินเทอร์เน็ต ไปรับชม Sway ของพวกเราได้เลยค่ะ
และนี่ก็คือหน้าตา Sway ของหนูค่ะ เริ่มจากรูปภาพและประวัติส่วนตัวค่ะ ผลงานที่หนูรู้สึกภาคภูมิใจที่ผ่านมามีดังนี้ค่ะ วิชาคอมพิวเตอร์และวิชาคอมพิวเตอร์เพิ่มเติม ได้รับรางวัลการพัฒนาทักษะดิจิตอลและขวัญใจมหาชน จากการโหวตของเพื่อนๆพี่ๆค่ะ ต่อมาเป็นผลงานระดับประเทศ ได้รับรางวัลจากมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ โดยการส่งเลโก้การออกแบบระบบขนส่งสินค้า ในด้านความคิดสร้างสรรค์ค่ะ และสุดท้ายหนูได้เข้าร่วมแข่งขันเล่านิทานภาษาอังกฤษ ในงานมหกรรมวิชาการระดับภาคกลาง แม้ไม่ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศ แต่หนูก็ได้รับประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะไบร์ทค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอ Sway ซึ่งมีหัวข้อมากมายให้รับชมกันค่ะ รางวัลที่ภาคภูมิใจในชั้นป สาม คือ รางวัลชนะเลิศการแข่งขัน coding รางวัลเหรียญทองการแข่งขันการสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมกราฟิก รางวัลเหรียญทองการนำเสนอ Sway รางวัลเหรียญทองคณิตคิดเร็ว และรางวัลเหรียญเงิน Thailand English Skill Evaluation Test ใน Sway ของหนู ยังมีหัวข้ออื่น ๆ ที่น่าสนใจ สามารถติดตามดูได้ใน Sway ของหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เบสมานำเสนอผลงาน Sway ค่ะ ผลงานนำเสนอมีหัวข้อคร่าวๆดังนี้ค่ะ การแนะนำตัวของเบส และน้องสาวฝาแฝดของหนูอาหารจานโปรด กิจกรรมวันท่องเที่ยวต่างๆ ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลที่ได้รับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม หนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับ สอง การแข่งขัน coding หนูดีใจมากๆเลยค่ะ สอง เหรียญทองการนำเสนอ Sway และ สาม รางวัลเหรียญเงินการแข่งขันคณิตคิดเร็วค่ะ และยังมีหัวข้ออื่นๆ โดยคุณครูและเพื่อนๆสามารถเปิดดูได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอธิวัฒน์ โพธิสุนทร ชื่อเล่นชื่อออสการ์ อายุ แปด ปี อยู่ชั้นป .สาม ครับ ในเวลาว่างผมชอบเล่นดนตรี วาดรูป เล่นกีฬา และทำอาหารครับ ผมได้รับเหรียญเงินจากการแข่งว่ายน้ำ ได้เหรียญทองจากการแข่งเทควันโด ได้เกียรติบัตรรองชนะเลิศอันดับที่สองจากการแข่งขันระบายสีในสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ได้เกรด บี ในการสอบสายเขียวของกีฬาเทควันโด และสอบผ่านเกรด สิบสอง ของเปียโนและกีตาร์ จบการนำเสนอ Sway ของผมแล้วครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมคุณครับ ผมได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศในการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นป หนึ่ง ถึง สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ภาคกลางและภาคตะวันออก รางวัลนี้ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า ถ้าเรามุ่งมั่นพยายามที่จะทำอะไรแล้ว เราจะทำมันได้สำเร็จครับ นอกจากนี้ผมยังได้รับรางวัลเหรียญทอง โครงการประเมินและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ และรางวัลผู้สอบได้คะแนนยอดเยี่ยมอันดับที่สองของประเทศ ในการทดสอบความรู้วิชาภาษาอังกฤษขั้นสูง Advanced English ผมรู้สึกภาคภูมิใจในทุกๆการแข่งขัน ทุกๆผลงานของผมเป็นอย่างมากครับ
รางวัลที่ได้รับร่วมกันมีดังนี้